ギアセカンド。
ก็สวัสดีสาวกเกม One Piece Bounty Rush ทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะมาเปรียบเทียบ ตัวละครระหว่าง Sabo Stampede กับ Sabo Lucy นะครับ ว่าตัวไหนจะเป็นยังไงนะครับ แต่ก่อนไปรับชม อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ของผม กดเลยนะครับ ลองไปรับชมได้เลยครับ ก็มาถึงตัวแรกนะครับ Sabo Stampede นะครับ ซึ่งหลายๆคนก็คงรู้จักกันแล้วนะครับ เพราะว่าเป็นตัวที่เข้ามานานแล้วนะครับ หลายเดือนมาก ผมจะเอาตัวที่มาเปรียบเทียบคือตัวเวล100 boost 2นะครับ ซึ่งผมก็ไม่รู้นะครับว่าในอนาคตจะมีการอัปเดตค่าพลังใหม่หรือเปล่า แต่ณปัจจุบันคือมีค่าสถานะ 1760 นะครับ เป็นสถานะรวมนะครับ โดยมี HP อยู่ที่ 8,752 นะครับ แล้วก็ ATK อยู่ที่ 2,164 เกาะอยู่ที่ 1,962 นะครับ และเราลองไปดู skill กันนะครับ ว่าจะเป็นยังไง มาที่ skill 1นะครับ ผมจะแปะรูปแปลไว้ให้นะครับ ทั้ง2 skill เลยนะครับ เดี๋ยวลองอ่านดู และเราลองไปดูสถานะของ Sabo Stampede นะครับ เดี๋ยวผมจะแปะ ให้เหมือนเดิมนะครับ ก็มาถึงตัวนี้นะครับ Sabo Lucy นะครับ ซึ่งเป็นซาโบที่ได้กินผลเมละเมละจากโคลาเซียมนะครับ ผมเลยเรียกว่า Sabo Lucy นะครับ ส่วนค่าสถานะณปัจจุบันนะครับ มีค่าสถานะรวมอยู่ที่ 1909 นะครับ โดยมี HP อยู่ที่ 8,857 แล้วก็ ATK อยู่ที่ 2,189 นะครับ แล้วก็เกาะอยู่ที่ 1,984 นะครับ ซึ่งถ้าจะเปรียบเทียบกับ Sabo Stampede นะครับ ก็จะเห็นได้ชัดเลยนะครับว่าค่าสถานะรวมสูงกว่า โดยทั้ง 3 ค่าเนี่ยมีค่าสูงกว่า Sabo Stampede ทั้ง 3 อย่างเลยนะครับ ส่วนทางด้าน skill เนี่ยผมก็จะเอามาดูกันนะครับว่าเป็นยังไง ผมก็จะแปะรูปแปลไว้ให้แล้วนะครับ ลองเปรียบเทียบกันดูเองนะครับ ส่วนตัวผมคิดว่า skill ทั้ง 2 ตัวเนี้ยไม่ค่อยแตกต่างกันมากเท่าไหร่นะครับ เราลองไปดูค่าสถานะของ Sabo Lucy ดีกว่าครับ ส่วนตัวผมคิดว่านะครับว่าสถานะก็ใกล้เคียงกันมากเลยนะครับ และเราลองไปดูการเล่นของทั้ง2ตัวนี้ด้วยครับ ผมก็จะอธิบายคร่าวๆให้ฟังนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง ลองไปดูกันครับ ส่วนตัวนะครับ จากที่ผมได้ลองจับ Sabo Stampede เวล100นะครับ ผมมองว่าตัวเนี้ยเป็นตัวที่เก่งตัวหนึ่งเลยนะครับ แถมตัวเนี้ยก็ยังมี skill ในการกันธงได้คือ skill 1นะครับ ผมเลยมองว่าตัวเนี้ยถ้าเล่นเป็นอ่ะจะเป็นตัวที่โหดมากเลยนะครับ แถมสีของเขาอ่ะก็เป็นสีที่ชนะทางของแชงคูดนะครับ ถ้าเราใส่ skill ใส่แชงคูดนะครับ ผมมองว่าแชงคูดก็จะได้รับ damage เต็มๆเลยนะครับ เพราะว่าสีฟ้าจะแพ้สีเขียวนะครับ แชงคูดเลยได้รับ damage มากกว่าสีอื่นนะครับ ส่วน step การเล่นก็ขึ้นอยู่ของแต่ละคนนะครับ ว่าจะเล่นตัวนี้ยังไง ในส่วนตัวผมนะครับ ก็เป็นตัวอีกตัวหนึ่งที่ผมเล่นเข้ามือมากเลยนะครับ แต่ต้องมีเหรียญดีๆ แล้วก็ support ทีมดีๆนะครับ ถึงจะเล่นโหด ส่วนข้อเสียของ Sabo Stampede นะครับ คือการตีระยะใกล้นะครับ เลยทำให้ถ้าเจอศัตรูที่มี counter attack ก็อาจจะทำให้โดนเต็มๆเลยนะครับ แล้ว Sabo Stampede เนี่ยก็ยังเป็นตัวที่บางมากเลยนะครับ โดน skill ทีเดียวก็อาจจะตายได้เลยนะครับ ในส่วนตัวผมนะครับ ผมเน้นในการใส่ skill มากกว่าการตีนะครับ เพราะว่าถ้าตีอ่ะผมจะเน้นตรงที่ว่าให้มีคิขึ้นมาก่อน ถ้ามีคิขึ้นมาผมก็จะไปตีนะครับ แต่ถ้าไม่มีผมก็จะยังไม่ตีนะครับ ส่วนตัวผมนะครับ ถ้าผมจะให้คะแนน Sabo Stampede ผมก็จะให้ 8 เต็ม 10 นะครับ ในความเก่ง ส่วนถ้าใครคิดเห็นยังไงก็ลองแลกเปลี่ยนความคิดกันได้นะครับ ลองคอมเมนต์ไว้ตั้งข้างล่างนะครับ ก็มาถึงตัวซาโบตัวนี้นะครับ ส่วนตัวผมมองว่าตัวเนี้ยจะเป็นตัวที่เน้นโจมตีมากกว่าช่วยทีมนะครับ ส่วนตัวเนี้ยมี skill ในการเปลี่ยนการโจมตีได้ทั้งใกล้และทั้งไกลนะครับ ผมเลยมองว่าตัวเนี้ยมีความได้เปรียบของการโจมตีมากเลยนะครับ เพราะว่าเราสามารถยืนข้างหลังเพื่อน หรือจะไปบวกข้างหน้าเพื่อนก็ได้นะครับ ส่วน skill ที่2นะครับ ก็จะเป็นการพุ่งไปข้างหน้าโดยการปล่อยไฟออกไปนะครับ สร้าง damage ให้กับศัตรูได้แรงมากเลยนะครับ ส่วนข้อเสียของตัวเนี้ยก็เหมือน Sabo Stampede นะครับ เป็นตัวที่บางมากเลยนะครับ ถ้าโดน skill ของแชงคูดไป ก็จะทำให้โดนแรงกว่าเพื่อน เพราะว่าเป็นสีแดงนะครับ ถ้าความคิดเห็นของผมสำหรับ meta นี้นะครับ ตัวนี้ถือว่ายังไม่ผ่านนะครับ เพราะว่าสีของซาโบตัวนี้นะครับ เป็นสีแดง ถ้าเทียบกับแชงก็ยังสู้ไม่ได้เลยนะครับ แต่ก็ขึ้นอยู่กับคนด้วยนะครับ ผมไม่ได้บอกว่าตัวนี้ไม่เก่งนะครับ แต่ผมบอกว่าตัวเนี้ยแค่สู้แชงคูดไม่ได้นะครับ โดยการเอามาวัดกับตัวที่เก่งที่สุดในเซิร์ฟ แต่ถ้าเทียบกันกับ Sabo Stampede นะครับ ผมยังให้ Sabo Stampede เป็นตัวที่ดีกว่าตัวนี้นะครับ แต่ถ้า2ตัวนี้ได้เจอกัน ผมก็ยังมองว่า Sabo Stampede ก็สู้ตัวนี้ไม่ได้นะครับ ผมมองว่ามันขึ้นอยู่กับตัวว่าจะเอาตัวไหนไปเจอกับสีไหนมากกว่านะครับ เพราะว่า Sabo Stampede น่ะเป็นสีเขียวนะครับ ส่วน Sabo ตัวนี้เป็นสีแดง ถ้ามาเจอกันก็สู้ไม่ได้อยู่แล้วครับ สีเขียวต้องแพ้สีแดง แต่อันเนี้ยก็ขึ้นอยู่กับการเล่นของแต่ละคนด้วยนะครับ ผมไม่ได้บอกว่ามันจะแพ้เสมอไปนะครับ แต่ถ้าให้ผมให้คะแนนตัวนี้นะครับ ผมก็จะให้คะแนนอยู่ที่ 7.5 นะครับ เพราะว่าผมเอาแชงคูดมาเทียบนะครับ ในการให้คะแนน ส่วนถ้าใครคิดเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์ไว้ได้นะครับ ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับ กับการเปรียบเทียบระหว่าง Sabo Stampede กับ Sabo ตัวลูซี่นะครับ ใครคิดเห็นยังไง ลองคอมเมนต์ใต้ล่างไว้ด้วยนะครับ ส่วนถ้าใครชอบใจคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ของผม ขอบคุณมากครับที่รับชม
Let's have a bit of fun till I downfall. My love, if you feel like I do right now, don't say you're on the run to the other side, my love.